อิ๊งค์ประชุมระดับผู้นำพรรครัสเซียอาเซียนพร้อมแลกเปลี่ยนป้องกันภาวะวิกฤต แพทองธารเข้าร่วมประชุมระดับผู้นำพรรคการเมืองระหว่างรัสเซียกลุ่มประเทศอาเซียนหวังส่งเสริมสันติภาพและความมั่งคั่งในภูมิภาคร่วมกันพร้อมแลกเปลี่ยนการป้องกันภาวะวิกฤตทั้งในประเทศและระดับภูมิภาคผ่านมาตรการและกลไกต่างๆวันที่ 23 มกราคม 2567 นางสาวแพทองธาร ชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมการประชุมระดับหัวหน้าพรรคการเมืองระหว่างรัสเซียและกลุ่มประเทศอาเซียนภายใต้หัวข้อการจัดระเบียบโลกใหม่อย่างเที่ยงธรรม A New Just World Order โดยมีนายดมิตรี เมดเวเดฟอดีตประธานาธิบดีรัสเซียและหัวหน้าพรรคยูไนเต็ดรัสเซียเป็นประธานในการจัดประชุมครั้งนี้และมีผู้นำพรรคการเมืองในกลุ่มประเทศอาเซียนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากประกอบด้วยสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนประธานพรรคประชาชนกัมพูชานายเลอหอยสังประธานด้านต่างประเทศ รัฐคอมมิวนิสต์เวียดนามและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงประชาสัมพันธ์ศูนย์กลางกลางพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามนายเดฟ ลักโซโนรองหัวหน้าพรรคโกคาอินโดนีเซียนายทองลุนศรีสุลิตเลขาธิการใหญ่พรรคประชาชนปฏิวัติลาวนายอับดุลรามานดาลาเลขาธิการพรรคอัมโนมาเลเซียและนายอูขินยีประธานพรรคซาสามัคคีและการพัฒนาสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า นางสาวแพทองธารกล่าวว่าในอดีตระเบียบโลกมีวิวัฒนาการมาจากมหาอำนาจทางการเมืองและอำนาจทางเศรษฐกิจเพียงไม่กี่ประเทศ โดยไม่ได้ให้ความสนใจกับผลประโยชน์ของประเทศเล็กๆมากนัก การประชุมในวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่มีการหารือในการเพิ่มบทบาทของกลุ่มประเทศอาเซียนในเวทีโลกในการสะท้อนปัญหาและหาทางออกต่อปัญหาต่างๆเพื่อส่งเสริมสันติภาพและความมั่งคั่งในภูมิภาคร่วมกัน ในการประชุมวันนี้เหล่าผู้นำในกลุ่มประเทศอาเซียนล้วนเห็นตรงกันว่าในแง่ของการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์การเมืองภูมิศาสตร์เศรษฐกิจ และความท้าทายต่างๆที่โลกกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันเช่นเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วภาวะโรคระบาดโควิด -19 การเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศความมั่นคงด้านพลังงานและความเปลี่ยนแปลงอื่นๆอีกมากมายต้องได้รับการใส่ใจและการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังเหล่าผู้นำพรรคการเมืองล้วนเห็นพ้องกันว่าระเบียบโลกต้องปรับเปลี่ยนอย่างเที่ยงธรรมเพื่อให้คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศกำลังพัฒนาด้วย ขณะเดียวกันนางสาวแพทองธารยังได้แลกเปลี่ยน ถึงแนวทางในการป้องกันภาวะวิกฤต ทั้งในประเทศ และระดับภูมิภาคผ่านมาตรการและกลไกต่างๆในการช่วยเหลือและสนับสนุนตนเองระหว่างกลุ่มประเทศอาเซียนเช่นการจัดตั้งกองทุนสำรองระหว่างประเทศในกลุ่มอาเซียนเพื่อป้องกันสงครามสกุลเงินที่อาจเกิดขึ้นหรือการออกแบบมาตรการเช่นการริเริ่มตลาดตราสารหนี้แห่งเอเชียซึ่งถือเป็นอีกแนวทางที่จะเพิ่มช่องทางการระดมทุนรวมถึงการจัดตั้งสำนักงานวิจัยเศรษฐกิจมหภาคของกลุ่มประเทศอาเซียนเพื่อรับผิดชอบในการติดตามคาดการณ์ความเสี่ยงทางเศรษฐกิจและการเงินหรือการให้คำแนะนำต่างๆซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นตัวอย่างของสำนักงานที่มีบทบาทในการป้องกันวิกฤตที่สำคัญมากจนถึงปัจจุบัน นี่เป็นบางตัวอย่างของมาตรการที่เหล่าประเทศสามารถนำมาพิจารณาปรับใช้ในการสร้างระเบียบโลกใหม่ที่เที่ยงธรรมและยุติธรรมมากขึ้น หัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวต่อไปว่าในอดีต ประเทศไทย รวมกับประเทศที่มีแนวคิดเดียวกันจัดตั้ง Asia Cooperation Dialogue ACD ซึ่งเป็นการประชุมระดับทวีปครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2545 โดยมีประเทศสมาชิก ACD จำนวน 35 ประเทศ ซึ่ง ACD ได้พัฒนาเป็นเวทีที่สำคัญสำหรับการเจรจาเพื่อแสวงหาวิธีการในการกำหนดรูปแบบระเบียบโลกใหม่ อย่างเป็นรูปธรรม เมื่อมีการแลกเปลี่ยนและการพูดถึงความสำคัญที่เพิ่มขึ้นของประเทศเศรษฐกิจใหม่ เช่นองค์กร BRICS ซึ่งในปัจจุบันกลุ่มประเทศ BRICS มีบทบาทเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีศักยภาพที่จะเป็นองค์กรที่ร่วมกำหนดระเบียบโลกใหม่ให้เที่ยงธรรมยิ่งขึ้น รัฐบาลไทยภายใต้การนำของท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ได้แสดงเจตจำนงที่จะเป็นสมาชิกของกลุ่มประเทศ BRICS ในอนาคตเพื่อร่วมสนับสนุนสันติภาพความมั่งคั่ง และการกำหนดกรอบกติกาโลกใหม่ที่เที่ยงธรรมและครอบคลุมยิ่งขึ้น